อู้อู้嗯，
从一点点大长那么大了。
对。
你家没有吃的吗？你不有吃的吗？
สวัสดีค่ะ ปาล์มนะคะ จากช่อง Palm Around ค่ะ ก็วันนี้ค่ะ ปาล์มจะพาทุกคนมาชมประเพณีนะคะ ของชาวบ้านที่จีนค่ะ คือการฆ่าหมูประจำปีนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า杀年猪ค่ะ พิธีการนะคะของเขาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ประเพณีจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรับชมกันค่ะ ที่บ้านของเราค่ะ ก็เลี้ยงหมูนะคะ ที่เป็นหมูดำเนี่ยอยู่ทั้งหมดสองตัวค่ะ
嗯。
ประเพณีฆ่าหมูก่อนปีใหม่นะคะ หรือว่า杀年猪เป็นประเพณีที่สืบทอดมานานค่ะของชาวฮั่นที่เป็นชนกลุ่มหลักของประเทศจีน ประเพณีนี้ส่วนใหญ่นะคะ เราจะเจอในเขตชนบทของจีนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือว่าแถบภาคเหนือนะคะ หรือว่าที่เราอยู่เนี่ยที่เป็นภาคกลางของจีนในมณฑลอันฮุยเองค่ะ เสี่ยวเฮยนะคะ ที่เป็นน้องหมาของเราเนี่ย พอเห็นคนฆ่าหมูมาก็เห่าใหญ่เลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เอ่อ คนที่เขาจะมาจับหมูนะคะ แล้วก็จะมาเชือดหมูเนี่ยเขาก็มาถึงแล้วนะคะ มีประมาณห้าคนค่ะ ก็ตอนนี้นะคะประมาณเป็นเวลาตีห้าค่ะ เกือบหกโมงนะคะ จริงๆเขามากันตั้งแต่ตีห้าสี่สิบสองค่ะ ก็เดี๋ยวปาล์มนะคะจะถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ตอนนี้ก็คืออากาศหนาวมากค่ะ
บ้านเราค่ะเลือกขึ้นสิบค่ำเดือนสิบเอ็ดนะคะในการฆ่าหมู โดยปกติแล้วค่ะ คนฆ่าหมูเนี่ยจะเป็นคนในหมู่บ้านนะคะ ที่รับจ้างฆ่าหมูโดยเฉพาะ ค่าจ้างค่ะจะขึ้นอยู่กับน้ำหนักตัวของหมูนะคะ แล้วก็การต่อรองราคา โดยบ้านของเราเนี่ยมีการเลี้ยงข้าวหลังจากงานเสร็จแล้ว ดังนั้นจึงตกลงราคาหมูทั้งสองตัวนะคะ ได้ในตัวละ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ แล้วก็ สองร้อยแปดสิบ หยวนค่ะ หรือถ้าเทียบกับเงินไทยแล้วเนี่ยก็ประมาณตัวละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็ตัวละประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ คนที่มาฆ่าหมูนะคะ เขาเนี่ยก็จะเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นถังนะคะ ที่เอามาล้างตัวหมูค่ะ รวมถึงตัวที่เป็นถังน้ำร้อนนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะต้องเตรียมฟืนค่ะ ให้กับเขา บ้านของเราค่ะ ก็มีกองฟืนอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาก็ใช้ตัวกองฟืนนี้แหละค่ะในการต้มน้ำ
那一一点都是的，那一都是的，说说说。
วันนี้ในหมู่บ้านเดียวกันกับเรานะคะ มีการฆ่าหมูทั้งหมดสองบ้านค่ะ ดังนั้นบ้านเรานะคะ ก็เลยเลือกตั้งแต่เช้าตรู่ค่ะ ประมาณตีห้าเศษๆนะคะ ในการที่จะให้เขาเนี่ยมาทำการฆ่าหมู
买了个买，咱
买买
进去跑。
买买，等等老板来的，等老板的。
ตอนนี้นะคะ เขาก็เตรียมน้ำร้อนค่ะ ต้มให้ร้อนนะคะ เพื่อจะเอามาล้างตัวหมูค่ะ ส่วนตาชั่งนี้นะคะ ก็เป็นตาชั่งที่พ่อของอาเจียค่ะ ไปยืมมาจากตลาด เพื่อจะเอามาชั่งน้ำหนักตัวของหมูทั้งสองตัวนะคะ แล้วก็คำนวณราคาค่ะ ค่าจ้างค่ะ ของคนที่มาฆ่าหมู
猪知道吗？
都应该知道，应该知道。
他不知道，你看他，
你看坐在坐人多的看到没有？
他坐，他坐着。
你看，
嗯
你看还不动了呢。
嗯，他知道了。
嗯，开始了。
哇，很大张姐，
嗯，一开始很小的，现在很现在很大了。
养了几年？
几个月？你上你上次来的时候不在这抓的？
长是吗？
走走。
ปกติอาหารที่หมูทานนะคะ เราก็จะให้เป็นข้าว ฟักทอง หรือว่ามันสำปะหลังค่ะ คืนก่อนฆ่าหมูเนี่ยจะมีการงดให้อาหารกับหมูนะคะ เป็นเวลาหนึ่งคืน เพื่อเป็นการล้างท้องค่ะ เวลาที่นำมาทานนะคะ จะได้ไม่มีอะไรตกค้างในไส้หมูค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มไปส่องหมูค่ะ ดูว่าหมูเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าจะเริ่มทำการจับหมูขึ้นมาแล้วค่ะ คนฆ่าหมูนะคะ เขาก็เตรียมอุปกรณ์มานะคะ อันนี้มีถังล้างตัวหมูค่ะ แล้วก็พวกมีดนะคะ ที่ใช้ในการหั่นแล้วก็ฆ่าหมูค่ะ ถ้าใครเคยสังเกตนะคะ พนักงานหรือว่าคนงานในร้านของจีนนะคะ หรือว่าคนที่ทำงานเนี่ยที่เป็นคนงานค่ะ เขาก็จะมีเสื้อคลุมแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนงานนะ อย่างเช่นคนฆ่าหมูของเรานะคะ เขาก็ใส่เสื้อคลุมค่ะ เพื่อจะได้เป็นการป้องกันเลือดนะคะ ที่มันจะกระเซ็นกระเด็นมาโดนเสื้อผ้าของเขาด้วยค่ะ เทศกาลฆ่าหมูนะคะ จะเริ่มกันค่ะในช่วงเดือน สิบเอ็ด ในปฏิทินจีน ก็แล้วแต่บางบ้านนะคะ เขาก็จะมีการดูปฏิทินเป็นหลักค่ะ ชาวบ้านค่ะ ก็จะเริ่มฆ่าหมูนะคะ ที่เลี้ยงเอาไว้ โดยนำเอาเนื้อหมูค่ะ มาทำอาหารในช่วงฉลองเทศกาลปีใหม่ ส่วนที่เราเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็เป็นน้ำที่เตรียมเอาไว้ใส่เลือดหมูค่ะ ก็ป้องกันการคาวของเลือดนั่นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะปาล์มนะคะก็รออยู่ในบ้านนะคะ รอน้ำค่ะ ต้มให้เดือดนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเขาเนี่ยก็จะมีการเริ่มค่ะจับหมูกันนะคะ เดี๋ยวพอเราจับหมูเสร็จเขาเชือดหมูอะไรเงี้ยเสร็จค่ะ เดี๋ยวก็จะมีชาวบ้านนะคะเขามากันที่บ้านค่ะ เพื่อซื้อเนื้อหมูนะคะ
ตอนนี้นะคะ เขาก็เริ่มลงเข้าไปในคอกแล้วค่ะ เพื่อจะทำการจับหมูนะคะ โดยจับทีละตัวค่ะ หมูที่เราเลี้ยงค่ะ ตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เลยต้องใช้คนจับเนี่ย สี่ถึงห้า คนกว่าจะดันขึ้นมาได้ค่ะ หลังจากที่จับขึ้นมานะคะ เขาก็จะฆ่าหมูเลยค่ะ แล้วก็จะทำการยกขึ้นมานะคะ เพื่อชั่งน้ำหนัก เพื่อเป็นการวัดค่าแรงนะคะ ของคนที่มาฆ่าหมูนั่นเองค่ะ น้ำหนักหมูนะคะ แล้วก็ค่าแรงเนี่ย เขาจะกำหนดไว้ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลค่ะ ถ้าน้ำหนักเนี่ยอยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลไม่เกินนี้นะคะ ค่าแรงก็อยู่ประมาณสัก ห้าร้อย หยวนหรือประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะ ตอนนี้ค่ะก็มีการยกน้องหมูนะคะ ที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยที่จับมาได้ มาทำการล้างตัวในอ่างค่ะ โดยที่เขาจะเอาน้ำร้อนนะคะ ที่ต้มเอาไว้ค่ะ มาล้างนะคะ คราบเลือดนะคะ กลิ่นคาวของหมู
二十八、二十九来叫再喊再闹。
ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็เริ่มสางแล้วค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะเริ่มมีเพื่อนบ้านค่ะ ที่จะเริ่มเข้ามาดูนะคะ การฆ่าหมูของเรา เพราะว่าเขาเนี่ยก็อยากจะมาซื้อเนื้อหมูของเราด้วยค่ะ
你看看，估计差不多就差不多。
เขาจะล้างเนื้อหมูนะคะ ด้วยน้ำร้อนค่ะ จนกลิ่นคาวเนี่ยออกไปประมาณนึงนะคะ ถึงจะเริ่มทำการถอนขนนะคะ ทำการกำจัดขนของตัวหมูค่ะ
去年养死，今年养死，去年养死，去去年养死就没养了。他注意，他注意大，那那那那那养的就就三不大三公斤吧。
หลายๆบ้านในจีนนะคะ ที่อยู่ในชนบทเนี่ยเขาจะเลี้ยงหมูค่ะไว้ทานเอง เพราะเชื่อว่าหมูนะคะที่เลี้ยงที่โรงเลี้ยงเนี่ยไม่สะอาดค่ะ มีการทานอาหารสัตว์นะคะ ที่ใส่สารเคมีเข้าไป เนื้อไม่สะอาด ดังนั้นเนี่ยการเลี้ยงหมูด้วยตัวเองนะคะ เราก็เลยรู้ว่าเราให้อะไรกับมันทานบ้างนะคะ พอปลายปีค่ะ การทานหมูเลี้ยงที่สะอาดนะคะ ก็รู้สึกว่ามันจะได้ประโยชน์มากกว่า
哎，对，对。
หลังจากที่โกนขนนะคะ บนตัวหมูเสร็จ เขาก็เริ่มทำการถอนขนค่ะ ที่เป็นขนเล็กๆนะคะ บนตัวหมูออกให้หมด
老陈有个住的我要啊。嗯。那讲过就走了，给他。嗯。我说他要那个张进来过日，我说我要整的，我要过我们家玩。
ดังนั้นนะคะ คนที่มาฆ่าหมูเนี่ย เขาก็จะรวมทุกขั้นตอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจับหมูค่ะ การฆ่าหมู การถอนขนนะคะ รวมถึงการที่หั่นเนื้อหมูให้เราเรียบร้อยนะคะ โดยที่เราสามารถแจ้งได้ค่ะ ว่าอยากจะได้กี่ชิ้นนะคะ แล้วก็ส่วนไหนแยกกันบ้าง
哎，这个道长的，姓唐的啊。
对对对，这是。
หมูที่เราฆ่านะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะทานไม่หมดค่ะ ถ้าครอบครัวของเราเนี่ยมีจำนวนสมาชิกในครอบครัวน้อยนะคะ ดังนั้นเนื้อบางส่วนค่ะที่ทานไม่หมดเนี่ยก็จะนำมาขายให้กับเพื่อนบ้านค่ะ โดยที่ปกติก่อนฆ่าหมูเนี่ยเราจะแจ้งให้เพื่อนบ้านทราบก่อนนะคะ จะได้ไม่เป็นการรบกวนเขา ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นเพื่อนบ้านรอบข้างเนี่ยแหละค่ะ เขาก็จะจองเอาไว้ก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยอยากจะซื้อเนื้อหมูกับเรา โดยที่เนื้อหมูที่เราขายนะคะ ก็ไม่ได้แยกชิ้นส่วนค่ะว่าส่วนนี้ส่วนนี้ราคาเท่าไหร่ ขายในราคาเดียวเลยค่ะ ก็คือ สามสิบ หยวนนะคะ ต่อครึ่งกิโลหรือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ
我看你诈骗做一个又一个啊。
หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเลี้ยงเพื่อค้ากำไรหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่จุดประสงค์หลักคือการเลี้ยงไว้ทานเองนะคะ การขายเนี่ยถือว่าเป็นการได้เงินมาเพื่อชดเชยนะคะ ในเรื่องของค่าแรงที่เราต้องจ่ายกับคนที่มาฆ่าหมูค่ะ พอประมาณ เจ็ดแปด โมงค่ะ เพื่อนบ้านเนี่ยก็เริ่มมาเยอะขึ้นนะคะ เขาก็มาดูเราฆ่าหมูค่ะ รวมถึงมาดูเนื้อหมูด้วยนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะได้ส่วนไหน
新鲜的就行，
อืม
一点绝无添加，看你吃最好。
จริงๆแล้วเพื่อนบ้านในชนบทของจีนนะคะ ก็คล้ายๆกับของไทยค่ะ ก็มีการถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ เรื่องของผักค่ะ ก็สามารถไปเอาของที่สวนของคนอื่นมาทานได้นะคะ ขอแค่แจ้งให้ทราบ อย่างเช่นตอนที่เราฆ่าหมูค่ะ ชาวบ้านนะคะ เขาก็มานั่งล้อมดูค่ะ บางคนก็มาช่วยคนฆ่าหมูถอนขนด้วยค่ะ
八百六十，哎，这这个地方称上跳的，哎，来怕。
คุณป้าบ้านข้างๆนะคะ ตอนนี้เขาก็มาเหมาหมูของเราไปนะคะ โดยขี่รถสามล้อเล็กค่ะ มาขนด้วยตัวเองเลยค่ะ หลายคนสงสัยนะคะว่าจีนเนี่ยเป็นสังคมไร้เงินสดแบบสมบูรณ์หรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วชาวบ้านในชนบทเองค่ะเนี่ยใช้เงินสดกันค่อนข้างเยอะนะคะ โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าค่ะที่สูงวัยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ค่อยใช้มือถือกันค่ะ ดังนั้นเนี่ยจะพกเงินสดนะคะไปจ่ายตลาดกัน
我那个五五。
ส่วนคุณยายนะคะก็มาหอบค่ะ โดยใช้ไม้หาบนะคะ หาบไปที่บ้านของเขาที่อยู่ข้างๆเราค่ะ
妈的，妈的，我看我讲咱不吃了，我讲，我讲咱不吃了，妈。
还你那个。
ตอนนี้นะคะ ในบ้านของเราค่ะ แม่ของอาเจียแล้วก็น้องสาวของอาเจียนะคะ ก็เริ่มเตรียมอาหารค่ะ ที่จะใช้เลี้ยงเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็คนที่มาฆ่าหมูให้เราค่ะ วันนี้เมนูที่เราเตรียมไว้เนี่ยมีถึง ห้าหก เมนูเลยค่ะ
近一点的话就好。
เพราะว่าคนที่มาทานเนี่ยมีประมาณ สิบ กว่าคนนะคะ
就是刚刚才杀的嘛。
嗯，刚刚杀的。这卤肉没切住后啊，你稍微热一下就管。
เมนูแต่ละเมนูค่ะ ถ้ามีเนื้อหมูมานะคะ เราก็จะใช้หมูค่ะที่ฆ่าในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ มาทำอาหาร
压压压针，压针，
你你不要跑，我你你给你吃的，你吃，
什么？
给你吃一块尝一下。
你吃一块尝一下子。
嗯，是，你直接拿，直接用手拿。
我用手拿了。
嗯，直接用手拿。
你也不行。你不吃，你没得人吃啊？
嗯，一般很少单吃，要有酱。
对，这个有点，它单调了，
对，
光是咸味了，啥味，其他啥味道都没有。
嗯，有放盐的吧？
嗯，它之前腌过、腌制过的，
嗯嗯，
腌制过它有有有点咸味。
对。
เมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูที่ปาล์มทานบ่อยๆค่ะ เพราะว่าแม่ของอาเจียเนี่ยชอบทำนะคะ เป็นเนื้อหมูค่ะ แล้วก็มีเนื้อติดมันนะคะ มาทอดค่ะ พอทอดเสร็จเขาก็จะใส่น้ำลงไปเติมนะคะ ก็จะมีความมันๆหน่อย แล้วก็จะอบให้ร้อนค่ะ
这个啊，
หลังจากนั้นก็อาจจะใส่พวกมันฝรั่งนะคะลงไปค่ะ รสชาตินะคะก็จะเป็นรสชาติแบบนัวๆค่ะ มีความเค็มนิดนึง เพราะว่ามีการใส่ซอสนะคะ แล้วก็มีการใส่พวกจิ๊กโฉ่วลงไปด้วยค่ะ วันนี้แม่ของอาเจียค่ะ ก็มีการเติมเลือดหมูนะคะ ที่เพิ่งทำเสร็จๆเมื่อสักครู่นะคะ ลงไปด้วยนะคะ เพื่อให้รสชาติเนี่ย
这个这个
มีความ
哈，
กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นค่ะ
这这个会装得下吗？
慢慢摆。
<laughs> 锅太小了。
你锅太小了，没得大锅，那个锅原来没大哎，没得大锅，慢慢摆，摆大了再摆。
ส่วนผักที่ใส่ลงไปนะคะ
慢慢摆大。
ก็เป็นผักที่เก็บมาจากสวนหน้าบ้านเมื่อสักครู่ค่ะ
锅太小，
คุณแม่เนี่ยก็ใส่ผักลงไปซะเยอะเลยนะคะ
菜太多。
แต่ว่าเดี๋ยวสักพักค่ะ ก็มีการยุบตัวลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะนำเมนูนี้ไปเสิร์ฟให้แขกค่ะ ส่วนเมนูนี้นะคะก็เป็นเมนูผัดไส้หมูค่ะ ก็ผัดแบบเพียวๆเลยค่ะ มีการใส่แค่ซอสซีอิ๊วดำนะคะ ลงไปเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็มีการใส่หอมแดงค่ะ แล้วก็พริกแดงนะคะ ลงไปเพื่อดับคาวค่ะ
这个叫
ส่วนเคล็ดลับความอร่อยอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการใส่ผงชูรสเข้าไปนั่นเองค่ะ
都是油，你看看，这整个油，
是放很多油还是它
哎，猪大肠有油。
出来？哦，它出来的油。
ส่วนใครมาจีนนะคะ แล้วเห็นคนทำอาหารเนี่ยจะตกใจไปค่ะ น้ำมันที่จีนเนี่ยส่วนใหญ่นะคะจะเป็นแกลลอนใหญ่ๆ ขวดเล็กๆแบบบ้านเราเนี่ยแทบจะไม่มีเลยค่ะ ส่วนเมนูที่คุณแม่ของอาเจียกำลังทำตอนนี้เป็นเมนูมันฝรั่งทอดเนื้อวัวค่ะ
你将来上那么多个这样东西，
เมนูของจีนส่วนใหญ่นะคะ เวลาทำเนี่ยเขาจะทำแยกส่วนค่ะ
这个中央
อย่างเช่นมันฝรั่งตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีการเอาไปทอดค่ะ ให้สุกก่อนนะคะแล้วก็
都是都是大的。
ยกขึ้นมาเพื่อให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ
刚都是你来给他，鸡蛋弄出来，他留着当地就盛出来了。这个不，这个油不给，这个油更加个呢。
หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเอาเนื้อวัวค่ะ ลงไป
那油饭，
ผัดนะคะ ให้สุกค่ะ
来，
因为它本来也有油嘛。
嗯，
ระหว่างที่ทำนะคะ ก็มีการเติมน้ำลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็นำมันฝรั่งที่เพิ่งทอดเสร็จเมื่อกี้ค่ะ ใส่ลงไป
好了，没了，到了。嗯，
这个是油吗？
牛肉汤那个。
牛肉汤。
ส่วนที่แม่เจียกำลังโยนลงไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นก้อนซุปค่ะ หม่าล่านะคะ เพราะว่าบ้านเราเนี่ยมีเหลือค่ะ แล้วคุณแม่ก็อยากให้น้ำซุปนะคะ มีรสอมเผ็ดเล็กน้อยค่ะ
就这个。啊，
刚才阿姨放什么？香菜。
呃，香菜，
啊，你香菜你吃不了，
香菜他吃不了，
他不喜欢香菜。
香不香菜，他不吃香菜就是
你在啥？
过来。
先让我们到头。
ส่วนอีกหนึ่งเมนูนะคะ ก็เป็นเนื้อหมูค่ะ ผัดกับ
这个
เต้าหู้นะคะ
只有这些。
เมนูนี้เนี่ยคุณแม่ก็มีการใส่ตัวของจิ๊กโฉวนะคะ แล้วก็ซอสลงไปค่ะ รสชาติก็จะออกเค็มๆค่ะ
原来个送你这边里，妈送最好在，我送。要啊，请他上考试。
都都都送了。
ทั้งหมดนะคะก็เป็นอาหารค่ะที่คุณแม่ของอาเจียนะคะทำในวันนี้ค่ะ
这个猪血嘛，烧烧烧肉嘛，大猪肉嘛。
猪血，猪血烧肉。
ส่วนข้าวของคนจีนนะคะก็มักจะมีการโรยเมล็ดข้าวโพดด้านบนค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีค่ะ เพื่อนบ้านของเรานะคะ รวมถึงคนที่เป็นคนฆ่าหมูค่ะ ก็ได้มาที่บ้านค่ะ ร่วมกันทานอาหารนะคะ ที่ใช้เนื้อหมูที่เพิ่งฆ่าเสร็จเมื่อตอนเช้าค่ะ
到最后结账。今天，明天，后天。哎，你没有叫办法的，你来，你要来近的呢，又不管；远的呢又不。
ในคลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกๆคนค่ะจะชอบนะคะวิถีค่ะ ในเรื่องของประเพณีนะคะของชาวจีนในชนบทค่ะ แล้วปาล์มเองนะคะก็จะทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะช่วยแชร์ค่ะ กดไลค์นะคะ กดติดตามนะคะ วิดีโอต่อๆไปของปาล์มด้วยนะคะ